เอาละครับ มีใครหลายๆคนคอมเมนต์ใน TikTok ว่า ให้ไอ้ปลายอันเนี้ยไปจี้กับใบไม้ ดูว่ามันจะเป็นไง ไปดูกันเลย ยิง ใบไม้ขาดมาดู นี่เลย อยากรู้ว่าเป็นไงนี่เลย แตกกระจาย ลองจี้ดู หูอื้อว่ะ ไม่ไหวหูอื้อ แค่นี้แหละ ฝากกดใจให้ด้วย แล้วกดติดตามให้ด้วย